ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่กันนะคะ
สวัสดีครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะเป็นเดือนที่มีวันสำคัญทางประเพณีของคนไทยก็คือวันลอยกระทงนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับก็จะตรงกับวันจันทร์ ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีกุนนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ว่าแต่ละลัคนานั้นควรขอพรเรื่องใดกับพระนะครับ แล้วก็พระแม่คงคาในด้านใดบ้างนะครับ ลัคนาราศีกันนะครับ ขอพรในพระอุโบสถนะครับ ท่านใดที่มีบ้านก็ขอให้มีบ้านใหญ่โตขยายใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านไม่มีรถนะครับ ก็ขอให้มีบ้านมีรถดีๆเข้ามานะครับ ผ่อนหมดโดยไวนะครับ ไม่มีปัญหา ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนตอนที่ไปลอยกระทงนะครับ ก็ขอพรเลือกความโชคดีต่างๆ ขอให้มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีโชคลาภมีความสำเร็จเข้ามาได้อย่างง่ายดายเลยครับ ลัคนาราศีกันนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีในทางด้านของดาวพระเคราะห์ต่างๆนะครับ ที่ยังโคจรมีผลกระทบมาตั้งต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยรู้สึกแบบครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ เจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะครับ การไม่สบายเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีจากหลากหลายสาเหตุนะครับที่เข้ามานะครับ แต่สาเหตุของดาวพระเคราะห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินอยู่นะครับ ว่า กินอะไรเข้าไปนะครับ อาจจะทำให้ท้องเสียท้องผูกเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงระบบ ความคิดอะไรต่างๆนะครับ อาจจะสับสนวุ่นวายซะหน่อยนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนนี้นะครับ ดาวพระอังคารยังคงโคจรทับลัคนาอยู่นะครับ กำลังของพระเสาร์ก็เข้าไปเกื้อหนุนด้วยนะครับ ทำให้ว่าชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนนะครับ อาจจะมีพระเคราะห์เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ก็ไปทำบุญสุนทานนะครับ เพื่อเป็นการแก้เคราะห์อะไรสักนิดหน่อยอะไรในส่วนส่วนนั้นก็จะช่วยให้ ชาวลัคนาราศีกันดีขึ้นได้นะครับ ระยะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ พระเกศเองเนี่ยนะครับ ที่โคจรเข้ามานะครับ มาเป็นในสู่ในภพลาภะความสำเร็จให้กับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับ นั่นแสดงว่าแม้ถึงแม้ตัวเราจะดูเหมือนวิเคราะห์นะ แต่ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่นะครับ หรือถ้าจะหมายถึงว่าไปขอความช่วยเหลือใครนะครับ ก็มักจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลชาวลัคนาราศีกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับในส่วนของทางด้านรายจ่ายนะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณสักวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับ ดาวพระอังคารจะโคจรเข้าไปกระตุ้นรายจ่ายต่างๆนานานั่นนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ก็อาจจะเป็นรายจ่ายในเรื่องของการรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ จ่ายในเรื่องเก่าๆที่เคยผ่านมานะครับ จ่ายในเรื่องของการซ่อมรถก็ได้ ซ่อมบ้านก็ได้ นะครับ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยประมาณนี้นะ ก็จะทำให้มีรายจ่ายในช่วงนี้อยู่นะครับ ดังนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกันต้องรู้จักบริหารการเงินของตัวเอง ดีๆนะครับ เพราะว่ามีดาวพระเคราะห์โคจรเข้ามานะครับทำให้ว่าแหมมีผลกระทบนะครับในเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่น แต่บางทีมันเป็นการจ่ายแบบ จำเป็นน่ะนะครับ อย่างรถเราเสียเราก็ต้องจ่ายใช่ไหมครับ ถ้าไม่จ่ายไม่รู้จะทำยังไงนะครับ แต่มันเป็นช่วงจังหวะเวลาบอกแล้วกันนะครับว่า เดือนนี้ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินนะครับ ดาวพระพฤหัสเองนะครับที่โคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระเสาร์ในภพพันธุเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ว่าเรามีรายจ่ายทั้งด้านบ้านรถอะไรเงี้ยนะครับ ยังคงครองเรือนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ มีผลกระทบทางด้านการเงินอยู่ในระยะยาวนะครับ บางคนแหมรถเก่าแล้วก็ต้องซ่อมนะครับ หรือว่าพอซ่อมเสร็จแหมรู้สึกว่ามันเก่าเกินไปคิดจะซื้อใหม่ ไอ้จังหวะที่คิดจะซื้อใหม่เนี่ยนะครับ ถามว่าช่วงนี้ซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับ แต่ทีนี้สายป่านในการผ่อนนะครับ ต้องระมัดระวังในการจับจ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าดาวที่มันมีผลกระทบทางด้านการเงินตัวนี้มันมีกระตุ้นให้เกิดรายจ่ายอย่างใหญ่นะครับ ในช่วงอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะคิดจะซื้อบ้านใหม่ จะซื้อรถใหม่นะครับ ก็ต้องดูด้วยว่ารายจ่ายนั้น เพียงพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงระยะเวลายาวๆไปในปี หกสามเนี่ยอาจจะมีการสะดุดเกิดขึ้นได้นะครับ พอสะดุดในช่วงนั้นเนี่ยนะครับแหมเครียดเลยนะครับ ค่อนข้างจะเครียดนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์นะครับโคจรได้ตำแหน่งประนะครับ อยู่ในภพสาชะนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับมี ดูดูดีไงดูรวยนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับ หรือสภาพเพื่อนที่ร่วมงานอะไรเงี้ยนะครับ มายืมเงินตัวเองนะครับ ในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ต้องอ่าคิดให้ดีก่อนนะครับ ว่ามัน ถ้าสมมติว่าเขายืมไปแล้วนะครับ จังหวะที่เขาไม่ได้เอามาคืนระยะยาวเนี่ยนะครับ เราจะเดือดร้อนไหมนะครับ ก็ต้องบริหารการเงินตรงนี้ให้ดีนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นเดือนของการต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนั่นเองนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ และก็ห่วงในเรื่องของสุขภาพนะครับ พอมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ พระราหูนะครับที่โคจรมา ในช่วงที่ผ่านมานะครับ และคงอยู่ในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะครับ เป็นระยะเวลา ยาวๆเนี่ยนะครับ ก็ยังคงสร้างความปั่นป่วนให้อยู่นะครับ แต่ว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี่นะครับ ก็เป็นได้เป็นในส่วนของเป็นนำในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาในเรื่องของการงานให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้แก้ไขตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ แต่ถามว่าเมื่อแก้ไขแล้วจะสำเร็จไหมนะครับ ตัวนี้ขอพูดประโยคเดิมๆนะครับ ว่ามันสำเร็จนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องผ่านอุปสรรคสักหน่อยนะครับ ทีนี้การแก้ไขแนวทางจะเป็นอย่างไรล่ะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้รูปแบบนะครับ รูปแบบใหม่ๆที่เราไม่ค่อยทำนะครับ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เข้าไปร่วมประยุกต์ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในการแก้ไขในปัญหาเนื้องานนะครับ ถ้าใช้รูปแบบเดิมๆอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือจุดเสียเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะดาวพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งเป็นตัวแทนของชาวต่างชาตินะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้นะครับ เทคโนโลยีแปลกๆหรือสิ่งแปลกๆนะครับ บางทีการงานของเราเนี่ยคิดแหวกคิดแปลกนะครับ จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ดีเลยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ในส่วนของทางด้านความรักนะครับ ความรักคู่ครองเนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ความรักหรือคู่ครองคนรักนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ อาจจะรู้สึกว่าเซ็งๆเหนื่อยๆเบื่อๆกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะต้องห่างกันนะครับ ห่างกันไกลอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยรู้สึกเหงารู้สึกว้าเหว่ในช่วงจังหวะนี้นะครับ เพราะว่า มันอาจจะมีปัญหาภายในบ้านเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย อยากจะให้ใช้ความระมัดระวังในการ พูดจากันในการใช้ชีวิตคู่นะครับ เป็นช่วงระยะสั้นๆเองนะของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ช่วงระยะเวลายาวๆนะครับ เพราะว่าดาว ของตำแหน่งของอย่างภพปัตตนิเนี่ยนะครับมันก็มาโคจรในภพพันธุนะครับ ก็แบบแหมเรื่องภายในบ้านเรื่องภายในครอบครัวอาจจะมีปัญหานะครับ เหมือนลิ้นกับฟันนะครับ คิดกันในแง่ดีนะครับ ใจเย็นๆซึ่งกันและกันก่อนนะครับ ก็จะทำให้เดี๋ยวความสุข ปลายปลายเดือนก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับ ช่วงปลายเดือนหน่อย ตั้งแต่กลางๆเดือนไปไม่ใช่ปลายเดือนนะครับ กลางๆเดือนไปนะครับ จนถึงปลายเดือนเลยก็ความสุขอะไรต่างๆนะครับ ที่มันมีปัญหาแสดงว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวพอปลายเดือนไปก็ดีขึ้นนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะครับ ก็โดยภาพรวมก็จะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยปกปักรักษาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคอยช่วยช่วยเหลือนะครับ เพื่อนฝูงแล้วก็วงสังคมสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็ขอให้เกื้อกูลให้เกิดความสุขทั้งในครอบครัวในการทำงานและในชีวิตตลอดเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ